คนน่ารักทุกคน สวัสดีอีกครั้งนะครับผม หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ช่วยกันร้องหน่อยแล้ว อ้าวก็ฟังแต่โทรโทรไปหาเธอ ไม่เบื่อ ไม่ได้ยอมแต่ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่เธอก็ทำไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สน ไม่อยากคุยทุกคนมาก็เลยมา แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร ขอเสียงคนที่ชอบทำตามหัวใจตัวเองหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณมากนะฮะ วันนี้มาเขาน์ดาวน์ร่วมกันนะครับผมเพลงไหนที่ร้องได้ อยากให้ช่วยกันร้องให้สุดเสียงนะครับวันนี้ สาวใต้น่ารักอยู่แล้วใช่เปล่า โอเค สุดเสียง ก็เลยมา แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไปว่า อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา ครั้งหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจ กำลังรอ อยากจะมองจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ โอ้ย หนึ่งคำ ที่ ดวงดำๆข้างข้าง I love you ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ หนูๆ นะฮะ สาวๆ ใต้ทุกคนนะครับผม สวัสดีแฟนคลับนะฮะ น้องตั้มนะครับ น้องแก้ม น้องโดมนะครับผม สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้านหลังด้วยนะฮะ นะครับวันนี้มาร่วมเขาน์ดาวน์ด้วยกันก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ เมื่อกี้พี่แก้มพูดใต้ไปแล้วนะผมเองก็พูดใต้ได้ครับ ครับวันนี้นะครับก็ ขอบคุณชาวใต้ทุกคนนะฮะที่วันนี้มาร่วมกันเข้าดาว นะฮะชาวสมุยน่ารักขนาดเลยนะครับผม ไม่ใช่เหรอ พูดไงอ่ะ จะพูดว่าชาวสมุยน่ารักมาก พูดว่า ชาวสมุยน่ารักจังหู ผมไม่เอามาจากไหนขนาดเนี่ยนะผมก็พูดไปเรื่อยนะเอาละวันนี้ ใครที่ยังโสดขอเสียงคนโสดหน่อย